พี่น้องครับมื้อนี้มาฮอด อ่า ปั๊มปตทนะครับเส้นทางที่ไปอาจสามารถ กว้างกว้างพี่น้องเลย ก็สะอาดสะอาดดีดีแต่ก็มื้อนี้ก็ อ่าสิไปหลายหมองอยู่ท่านผู้ชมครับ ก็บ่ทันกินของง่ายดอกก็สิหา แนวกินของง่ายอยู่ นะครับเพราะว่า เห็นเออเห็นร้านผลไม้แล้วเว้ยทำไม ซื้อผลไม้กินจังข้าวกัน ครับร้านอะไรเนี่ยนะ เอียงพุทธ พุทธซาหวาน บ้านโพ้น นั่นนะพุทธซา สดสดอ๋ออ๋อซาสดสดอันนี้ อันนี้อันนี้เอาเฮาเฮารับมาจากไหน
อ่า รับมาจากตลาดพันลวีเรานี่แหละครับ
ตลาดพลสลวีเฮา
ครับ
อันถุงหนึ่งในราคาประมาณเท่าไหร่
อ่า ถุงราคาหนึ่งร้อยบาทหมดทุกถุงเลย
หนึ่งร้อยบาทกิโลกว่าดิ
เราเฮ็ดตาม อ่า น้ำหนักกิโลเพิ่นครับ อันใดถูกเราก็ใส่หลาย อันใด อ่า แพงเราก็ใส่ตามราคามันครับ
ใส่ตามราคาบางท่าน
แต่ว่าเฮ็ดไว้ถุงละร้อย
บางท่านเองก็ถุงละร้อยบาท
แม่นครับผม
โอ้ท่านผู้ชมเด้อนี่นี่นี่ กินเบิดหมูก็บ่ก็บ่เบิดนี่ นี่ ถุงละร้อยพะนะ มันซื้อเขาเจ้าเขาเจ้าเนี่ยนี่นี่นี่ก็หวานนี่จะหวานก่อนนี่สดๆอยู่ปกติคันมาเขาสังเกตบ้างว่า คันคันหมากเงาะเสียนี่ สังเกตบ้างเปลือกมัน
แม่นครับ
เปลือกมันสีดำสีนั่นกะอันนี้
แม่นครับ ขนมันสิ หยองสิ
อ่า
อันนี้เข้าตั่วครับ หดเข้า
อ่าอันนี้ก็ยังว่าโอเคครับหมัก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 เงาะ แต่ว่ารจนาบ่มีเด้ รจนาหาเอา <laughs> เอาสักตัวเนาะ มะพร้าว มะพร้าวเนี่ย อันนี้เผาหรือเปล่าเผา
อ่า มะพร้าวเผาครับผม
อ่านี่เราไปสร้างคอยไปสร้างสื่ออยู่พิกิตนะ อ่าเอามะพร้าวเผาหนึ่งลูกเอาอย่างเอาแบบไม่ไหม้นะพระสัน แม่มันออกมาดำจนกินบ่ได้
ครับ
<laughs> ไอ้ที่เขาข้อหมายเขาว่าเอาแบบบ่ใหม่นะนะเขาว่าเอาแบบไม่ไหม้นะนะเขาเอาไทยเนาะ เว้ยลูกเจ้าบาทยังสิ
อ่า ลูกละสามสิบห้าบาทครับ ของแพงแพงครับ
สา เอ้มูนี่อืม เขาเอิ้นมาเงี้ยก่อนเลย
อ่า องุ่นไข่ปลาไร้เม็ดครับ
องุ่นไข่ปลาไรเม็ดท่านผู้ชมมีทุกอย่างได้อยู่นี่เด้อ
ครับ
นี่นี่นี่ใกล้ๆอยู่ใกล้ๆครับห้องน้ำนี่แหละแต่ว่าไอ้ ปั๊มน้ำมันเพิ่นสะอาดครับกว้างขวางใหญ่เด้อท่านผู้ชมเด้อพี่น้อง
บอกพิกัดแหน่
บอกพิกัดก็คือเส้นทางมาจากอาจสามารถ อาจสามารถสิเขาร้อยเอ็ด
เขา ครับ
แต่มันสิอยู่ขวามือขันโอ้อยู่ขวามือขันมาจากอาจสามารถ ขันออกจากร้อยเอ็ดมาสิอาจสามารถมันสิอยู่ซ้ายมือ
ครับ
นั่นเขาบอกถึกมันก็ถึกอยู่ได้เนาะ
แม่นครับ ข้างนอกเกี่ยวละเอียดที่แปลสามารถอยู่ซ้ายมือครับผม
สับสับสนว่านะครับหนากำลังก็ก็งงบ่ค่อยเด้
ครับ
อ่านี่ก็มีฮอดผักสมหวาน
ครับ พ่อกับแม่อยู่นี่เพิ่นขายมาเป็นสิบปีแล้วล่ะครับ
โอ้
ผลไม้ตามฤดูกาล
เออ
แม่นครับตามฤดูกาล
ผลไม้ตามฤดูกาลเนาะอันนี้อันนี้อันนี้สดบ่แม่นดองมันเถาะ
ครับ
อันนี้ สดใหญ่มันสิปลูกอยู่ประเทศนอกเลย
แม่นครับผม
นี่นี่นี่ มักแอปเปิล พูดภาษาฝรั่งเวลาพูดเราต้องเอาลิ้นกระดกขึ้นพี่ดาว แอปเปิลครับ
ครับ
ครับพี่น้องเด้อสดๆเด้อท่านผู้ชมเด้อหมากมังกรหมากที่บริการมีฮอด นี่อดแก้วบอง นี่
อ่า
เห็นร้านสะอาดดีท่านผู้ชมเห็นร้านสะอาดดีก็เลยแนะนำให้พี่น้องรู้จักอ่าที่กินของที่ซอยเจ้าที่ถุงหนึ่งเนี่ยนี่นี่
ครับ
นี่เอ๊ะก็เอาเงินของมาเนี่ย เนี่ย
โอเคครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว อยู่รถเดี๋ยวจะเอามาให้เด้อ
ผม
เอาถุงหนึ่งเนี่ยโอ้หนุนเด้อถุงหนึ่งเลยเด้อพี่น้องครับนี่อาร้าน ยังไง พุทธาหวานบ้านโพน นะพุทธาหวานบ้านโพนนมสด
เป็นร้านเดียวกันเลยนี่แหละ
ร้านเดียวกันสดๆมีฮอด อ่ายังอ่ะ บักนัด บักนัดหรือพุทราเนี่ยโอ้ยไอ้นี่แหละอันยังก็ อ่า เอาขอก็ลืมภาษาภาคกลางเอาบักนัดนี่ยังอ่ะ
สับปะรด
เออคือบ่ออกท่านผู้ชมเบื่อคอยก็ได้นี่นี่ อันนี้ก็ไอ้นึงตำสม เอาไปตำนี่ หรือกินกับเกลือก็ได้อันนี้อันนี้ของดองครับ เอ๊ะของดองหรือไง ของดองว่าดองข่อยว่าไว้กินนี่ <laughs> ไว้กินของดองหรือเว้ยคืออามีหมากย่อมหมากขามหมาก ส่วนสุเนลนะครับในราคา อ่า เริ่มต้นสามสิบบาท นะครับพี่น้องครับกะเบิ้ง การว่างสิ่งว่างของว่างจัดนี่กะคือสินค้าสะอาดดีร้านสะอาดดีผู้ชมกายมานี่กะ ผมเห็นมันบนหนุนนี่นะนี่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  ทำมันได้หลายได้นี่ อ่าท่านผู้ชมเด้อกันมานี่ก็อุดหนุนกันซื้อกันคอยบ่หันฝันแต่ลอตเตอรี่นี่แหละอะไรนะลูก อะไรนะคะ เอาคุณหมอโตโตมาจากเป็นไรโรค
ก็เป็นคุณหมอแล้ว
อ๋อก็เป็นคุณหมอแล้วไง อ่าทำไมปากกระแบะจังเลย <laughs> กระแบะ ครับพี่น้องครับอยู่อาจสามารถนะอยู่ไอ้ทางที่ไปอาจสามารถเด้อท่านผู้ชมเด้อนี่ก็ต้นผลไม้ กะ
ตามฤดูกาล
ตามฤดูกาลครับพี่น้องครับว่าแม่นว่าเอาผลไม้มาแซ่ ไว้มักไว้ดอกผมเบิ่งเบิ่งพฤติการคือผมสิซื้อของนี่ผมต้องพิถีพิถันขนาดเด้ พิถีพิถันขนาด อ่าเพราะมันมันมันจะกินสะอาดบ่หรือสดบ่จังสิเดี๋ยวเอามาเดี๋ยวก็เดี๋ยวผมขึ้นมาเอา
ครับ
สั่งอยู่รถ อ่าเจ้าไหนกับพี่น้องกับไกลมากกับแวะกันนะครับ เดี๋ยวพ่อกินข้าวสิแวะไปหากินข้าวจะเข้า กับก็เห็นพี่น้อง ไกลๆไปไกลมาท่านผู้ชมครับ แต่เบื้องสิ่งที่ อ่า สวยงามอะไรกับเบื้องที่สิ่งสะอาดนะครับพี่น้องครับเบื้องกับกว้างขวางดีสลับล้าน อ่าขายสิ่งขายของหรือ อ่าไล่ล้านปั๊มน้ำมันครับก็ เป็นปั๊มน้ำมันที่ใหญ่ปตท.เด้อท่านผู้ชมเด้อนั่ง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 นี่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 เจ้าอยู่นี่โดนคอยก็ถามเจ้ามาอยู่นี่โดนไปนี่
ปีห้าสามครับ
ปีห้าสาม
ครับผมถ้าปั๊มเฮ็ดแล้วได้ประมาณปีสองปี อันนี้คือปั๊มบ้านหนองยามา
นี่นะ
ครับผมต้องถามโรงเรียนกีฬา
ครับโรงเรียนกีฬา
ครับผมโรงเรียนกีฬาบ้านหนองย่าม้ากระดังเป็นทีมชาติกระหลาย
อ๋อ อาแมนสบะ
เออปั๊มต้องขามโรงเรียนกีฬาบ้านหนองย่าม้าครับ
โรงเรียนกีฬา
โรงเรียนดังครับผมกีฬาดังเป็นทีมชาติกระหลายคนครับ
อาปะโท
ครับ
อันนี้ข่อยเห็นมันมันสะอาดดีข่อยก็เลยว่าสิซื้อ
ครับผม
จักถุงก่อนมาสั่นน่ะเพราะ
ครับผม
ว่าหันกินของง่ายสิ
ครับอันนี้ก็เลยว่า ไอ้ให้ลูกขายสองอันเนี่ยละแม่นครับผม
เอาร้านเจ้าสิเนี่ย เอา ว่าสั่นสิ
ครับ
เว้ยมันก็ส
เพราะว่า เจ้าของบ่ไหวแล้ว ตื่นแต่เช้าก็บ่ไหว ได้ให้ลูกขายแม่นครับ
อ๋อ อ๋อข่อยเห็นเจ้ายืนอยู่หันเนี่ยมาข่อย
ครับ ครับผม
สงสัยว่าเขาเลยเอิ้นมานั่งคุยกันซื่อๆนี่ล่ะ
ครับผมครับ
ไม่เอาไงลูก
ครับ องุ่น
เอาโอ้ยพี่น้องเลยนะครับอันนี้คือเอานำใจจากพี่จากน้อง
อืม ครับ นี่ก็เป็น เอฟ ซี ของผมละครับ
ว่า
มี เอฟ ซี ของผมแมนผมถ้าไหนเท่าไหร่หมดละ
<laughs> เคยเคยติดตามอยู่บ่
โอ้ยว่าติดตามไหนกดติดตามอยู่เนาะ
เออนั่นแหละ
เห็นกันมาตั้งแต่เป็นนุ่มหน่อยจนว่าป่านนี้
เอาปะโท ขอบคุณหลายๆขอบคุณหลายๆเด้อ
<laughs> ครับผม ครับผม ครับ
อ่าเห็นมองกินมองเที่ยวผมก็ไปแบบนี้แหละครับ
ครับ
ไปมองหันแน่มองนี่แน่
ครับ
ก็จักน้อย
อัน
จักน้อย
ขอถามแน่บัดนี้
ว่าว่า
ท่านได้ไปใส่ต่อบัดนี้
โอ้หลายมอง
ไปกินข้าว
ไป
พ่ออยากพ่อกินอยู่
อันนั้นละถามหาร้านกินไก่เลยละเมื่อกี้นี่แม่
ครับปิ้งไก่ส้มตำ
ส้มตำไหม
ครับ
นี่อยู่บ่
มีอยู่ครับออกจากปั๊มเลี้ยวขวาไปอยู่ซ้ายมือเลยครับ คนก็กินดีอยู่
เลยถนนใหญ่คนบ่
แม่นถนนใหญ่แหละครับเลยไปประมาณสามสิบเมตรนี่แหละครับอยู่ซ้ายมือ
อ๋อนั่นแหละสิไปกินของง่ายอะไร
ออกจากปั๊มไป ครับผมขอแนะนำร้านนั้นครับ
เราสิบโมงตอน อ่าเอาก็บ่เป็นหยังอันนี้ก็ถือว่า เฮา โอจักมักกี้กันไว้ดีๆแล้วเนาะ
ครับผม
อืม
อัน ผมก็ ซื้อพ่อหลาย
ซื้อพ่อหลาย
มูลเสนานามสกุลครับผม
โอ้ใกล้ๆกันตอนนี้
ครับผมใกล้ๆแล้วครับผม
อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อ
ครับผม
อ๋อขอบคุณขอบคุณเลยที่ที่ที่เมื่อคืนเนี่ยเอาอันหยังก่อน
ครับ
ปลากันนั้นไปให้อันปิ้งเป็ด
ปีแม่น
ปิ้งเป็ดก็ตำตำหมูหุ้งกับน้ำกินมันแซ่บคัก
ครับผม
พี่น้องเลย
ครับ
อ่าย่างเป็ด
ก็
อันนี้ก็ขอบคุณอยังสูงสุดเด้อ
แมนมามาหอดกันแล้วครับผมมาหอดกันแล้วก็เลย ถ้าเขาติดตามเขาก็ติดตาม
อืมอืมอืม
มาหอดกันแล้วเหรอ ก็อยู่จังไหนเขาก็มาอยู่ไกลๆกันแล้วถ้าไปซื้อตั๋วเขาเบิ้งสมัยแต่จีพุ่นไปเล่นอีกอำเภอหนึ่งก็ยังซื้อตั๋วไปเบิ้ง
เออ ฮ่า
ยังเหมารถไป แม่นบ่คัน
แต่
อันนี้อยู่ใกล้ๆกันก็เลยไปซองเบิ่งกันนะเพิ่นอยู่จั่งใดเพิ่นมากันอยู่
ก็ได้ยินเจ้ามาขึ้นตอนผมขึ้นอยู่หอโบสถ์
ครับ
หอโบสถ์เจ้าโทรไปหาผมเนี่ย
ครับ ครับ
ผมพูดผมอยู่สั้นสูงๆมันมาขึ้น
ครับผม
ทั้งทั้งเหลียวลงไปทั้งในขี้กระเดียมก็พองกันเลย
ครับ
เออก็ขอบคุณเด้อที่ติดตามที่เป็นเอฟ
ครับผม
ซี ที่ให้กำลังใจกันเวลาไปหันมานี่
ครับ
พี่น้องก็สอบถามการเดินทางประจำ
ครับผม
อันนี้ก็คือ
ก็มีหยังก็มาแวะมาเยี่ยมมายามกันได้ครับผ่านผ่านมาทางนี่ครับผม
เจ้าสิอยู่นี่ประจำติ
อยู่นี่ประจำครับ
โอ
ครับผ้ม
โอ้โอ้โอ้พ่อยังเกาะ
บุญหลายครับ
พ่อบุญหลาย
ครับผม
เอาพี่น้องไกลมากมาอุดหนุนเราได้เด้อผมที่จริงผมมองหูเยาวราชลูกไส้เราได้ดิ
ครับ
นี่ นี่พ่อใหญ่บุญหลาย
ครับ
นะครับ ครับมักน้ำมัก
ครับ ลูกไผ่กับลูกชาย
เออ
ครับ
เอา นั่นฝากไว้สำหรับท่านผู้ชมเด้อผู้ที่
ครับผม ครับผม
ไกลไปไกลมาเส้นทางไปอาจสามารถกระแวะกันก็มาอยู่ปั๊มปตทปั๊มใหญ่เขามาตรฐานครับท่านผู้ชม
ครับผม
อ่าผลไม้ตามฤดูกาลเด้อ
ครับผม
อ่าบ่แม่นว่าเก็บไว้จนเปียกเน่าเลยผมเบิ่งแล้ว
ครับผม
เอาอีหลีเด้บ่แม่นบ่แม่นตั้งสิมาย่องกันเด้อีหลีพี่น้องไปเลาะเบิ่งแล้วก็ผลไม้ผมเห็น อ่ามันสดดีนะครับพี่น้องครับก็ ผมลองชิมๆเบิ่งเห็นรสมันกรอบดี แล้วก็พี่น้องครับก็ หลายๆอย่างนะครับที่เขามาวางขายอยู่นี่นะครับฝาก แล้วก็เป็นของฝากของตอนสำหรับท่านผู้ชมผู้ที่ ไกลไปไกลมาอยู่ปั๊มน้ำมันเด้อ นะครับออกจาก อ่า สิมาสินอย่างผมเราเอามาจากมันมาอาจเสนาสมาธินี่นะอยู่อยู่ตู้เขาขายไหมครับ เขาจะผมกินเนอะนี่ครับพี่น้องครับเป็นผลไม้ที่สดๆนะครับขายสดทุกมื้อนะครับท่านผู้ชมครับ นะครับพี่น้องก็เชิญแวะกันเด้อ อ่าหยิบยามหยิบ เอาไปใส่เอาไปกินเป็นของฝากของตอนนะครับแล้วก็ใส่แล้วไปผลไม้ที่ยังบ่ทันบูดทันเน่าราคาก็บ่แพงเลยท่านผู้ชมครับผมเบิ่งนี่ อืมผมซื้อไปกินหลายๆแนวอยู่มื้อนั้นก็ได้ นะครับอันนี้เป็น ผลไม้สดๆนะครับที่เขาจะมาบรรจุ นะครับสำหรับท่านผู้ชมผู้ที่ ชมคลิปนี้ อยู่ปั๊มน้ำมันนั่นล่ะออกจาก อ่าเมื่อผมแวะมาสิน อันเดี๋ยวน้องมาสินโอสิออกจากร้อยเอ็ดผมสิไปอาจสามารถนั่นล่ะ นี่นี่อยู่อยู่ปตทเด้อขอบคุณสำหรับผู้ที่โชคดีครับถึงรางวัลที่หนึ่งคนละงวดละงวดคนละใบละใบสวัสดีครับ อยาก อ่ะ